คำว่าวัฏฏะสงสารก็เรียกว่า เป็นภพแห่งการปรุงแต่ง เมื่อจิตเข้าไปเกาะการปรุงแต่งนั่นแหละภพมันเกิด เมื่อภพเกิดชาติก็เกิดชาติในที่นี้หมายความว่า เมื่อตายจากภาชนะหนึ่งมันก็ไปเกิดอีกเป็นภาชนะหนึ่งนั่นแหละคือชาติ ภพหมายถึงการที่จิตได้ไปเกิดแต่ละขณะจิต จิตไหลไปกับความคิดขณะนี้นี่คือภพ <coughs> จิตไหลไปกับอารมณ์สุขตอนนี้นี่คือภพ จิตไหลไปกับอารมณ์ทุกข์ตอนนี้นี่คือภพไหลไปกับความไม่พอใจ นี่คือภพไหลไปกับอารมณ์ดีใจนี่คือภพไหลไปกับความปิตินี่คือภพไหลไปกับความสงบนี่คือภพไหลไปกับอะไรก็ตามที่มีความหมาย นั่นแหละคือภพ พวกเราเกิดทุกขณะจิตนี่คือภพ เป็นภพแห่งจิตที่ไปอาศัยการปรุงแต่ง
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์แอดเป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญา9พิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
ชีวิตนี้ไม่เคยมีอยู่จริงฉัน